เหตุการณ์อุกอาจคนร้าย2คนครับได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้าไปในโรงเรียนกลางวันแสกๆเลยนะครับไปจี้ชิงเอาโทรศัพท์มือถือของน้องนักเรียนชั้นม.ปลายหลังจากนั้นไม่นานตำรวจตามรวบตัวผู้ก่อเหตุนี้ได้นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับคนร้ายมากัน2คนครับขี่รถเข้าไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่งครับนะหลังจากนั้นตำรวจก็ตามรวบตัวได้พร้อมกับปืนเถื่อน1กระบอกโดยสอบปากคำเจ้าตัวให้การรับสารภาพว่าทำผิดจริงอ้างว่ายังไงรู้ไหมบอกว่า
ค่ะ
กินเหล้าจนเงินหมด ก็เลยตระเวนหาเงินวนเข้าไปในโรงเรียนอยู่2รอบจนไปเจอน้องที่ตกเป็นเหยื่อนี่แหละครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในโรงเรียนเลยนะคุณผู้ชมอยู่ที่ตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วดูภาพนะคะคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์กันมาสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบนี่นะแล้วก็ขี่เข้ามาในโรงเรียนกลางวันแสกๆนี่แหละตอนนั้นเป็นช่วงพักกลางวันทำทีว่าขี่รถเข้ามาเดินไปถามเด็กม.ปลายว่าชื่อโก้หรือเปล่าน้องเขาก็บอกไม่ใช่ครับผมไม่ได้ชื่อโก้แต่คนร้ายบอกจะมาเอาโทรศัพท์น้องชายคืนน้องม.ปลายคนนั้นก็บอกว่าผมไม่รู้ครับผมไม่ได้ชื่อโก้คนร้ายบอกไม่เชื่อเอาโทรศัพท์มาให้ดูถ้าบริสุทธิ์ใจจริงเนี่ยแล้วอ้างว่าในโทรศัพท์มีรูปน้องชายตัวเองอยู่แล้วน้องคนนี้น้องนักเรียนก็หลงเชื่อค่ะยื่นโทรศัพท์ให้พอคนร้ายเอาโทรศัพท์ไปกลายเป็นว่ามันต้องเข้ารหัสใช่ไหมคุณผู้ชมได้โทรศัพท์มาปุ๊บอีกมือนึงควักปืนออกมาจี้ข่มขู่ให้เด็กนักเรียนม.ปลายบอกรหัสปลดล็อกโทรศัพท์ค่ะพอได้รหัสปุ๊บไปเลยคว้าโทรศัพท์แล้วก็ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปเลยข่าวนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองต้องแนะนำบุตรหลานถึงวิธีการเอาตัวรอดขณะเดียวกันเหตุการณ์เกิดขึ้นในโรงเรียน โรงเรียนต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาวางมาตรการต่างๆหน่อยรปภ.ในป้อมมีไหมการตรวจสอบเป็นอย่างไรไม่อย่างนั้นนี่คือโรงเรียนแท้ๆบางคนบอกโอ้โหมาก่อเหตุกับนักเรียนกลางวันแสกๆนี่เลยค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ